โชว์เครื่องจริง Galaxy S25 Edge สุดบาง ที่เผยโฉมทางการครั้งแรกในงาน Galaxy Unpacked ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวลือของ Galaxy S25 Slim ออกมาให้เราได้ติดตามกันในตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับ ว่าจะเป็นรุ่นสุดบางที่เปิดตัวตามมาอีกทีครับ ล่าสุดในงาน Galaxy Unpacked ทาง Samsung ก็ได้ปล่อยทีเซอร์เซอร์ไพรส์แฟนๆเลยล่ะครับ แต่ชื่อจริงก็ไม่ได้ลงท้ายด้วย Slim แต่เป็น S25 Edge แทนครับโดยในตอนท้ายของงานจะมีการเผยโฉมสมาร์ทโฟนปริศนาที่มีชื่อว่า Galaxy S25 Edge แน่นอนว่าจุดขายหลักก็คือความบาง ซึ่งตรงกับ Galaxy S25 Slim ที่เคยลือออกมาก่อนหน้านี้แบบเป๊ะเลยครับ นอกจากนี้ในงานยังมีการโชว์ดีไซน์ตัวเครื่องให้เห็นแบบชัดๆอีกด้วยครับ เราจะเห็นถึงความบางแบบขั้นสุด มีหน้าจอแบนคล้ายกับ S25 ทั้ง 3 รุ่น แต่จุดที่ต่างไปก็คือกล้องหลังที่เหลือเพียง 2 ตัวครับ พร้อมกับมีฐานกล้องที่ยกนูนออกมาจากตัวเครื่องเล็กน้อย โดยในงาน Galaxy Unpacked ยังไม่มีข้อมูลและสเปค หรือวันวางจำหน่ายเผยออกมาเพิ่มเติมนะครับ แต่จากที่ลือออกมาก่อนหน้านี้ Galaxy S25 Slim หรือ Galaxy S25 Edge จะมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite for Galaxy ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,700 ถึง 5,000 มิลลิแอมป์ให้กล้องหลังเลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซล ตัวเครื่องมีความบางระดับ 6.5 มิลลิเมตร